สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงรอมฎอนของ อ่า ชาวมุสลิมนะคะ คือขับอย่างนี้ก็ได้เหรอ งงมาก วันนี้เป็นวันทำงานอีกวันนะคะของรอมฎอน แต่ว่า ตารางเวรก็จะเปลี่ยนไปหน่อย จะเข้าดึก
Hey,
Hi Mary
what's your food? I didn't bring
<laughs> I have many things. เพื่อนเรา Say hi.
Ramadan Kareem.
Ramadan Kareem. Night shift.
Night shift.
Okay.
Let's rock and roll again here.
<laughs>
Rock and roll. Oh my God.
ก็ตอนนี้กำลังจะไปที่ทำงานนะคะ เวลาตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สองทุ่มนะคะ ก็จะทำงานตั้งแต่สองทุ่มของที่นี่จนถึงเวลาตีสอง คือจะเป็นเวลาของประเทศ ยู เอ อี นะคะ สภาพก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เบอร์เบอร์ช่วงรอมฎอนที่นี่ก็จะปรับเปลี่ยนช่วงเวลาการทำงานนะคะ ก็คือ อ่า ถ้าเป็นร้านอาหารก็จะเปลี่ยนเวลาเปิดร้านอาหารนะคะ ก็จะเปิดเป็นช่วงเย็นหมดเลย จะมีแค่แบบในโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยที่สามารถที่จะเข้าไปทานในช่วงเวลาที่ อ่า ถือศีลอดก็ตั้งแต่ตีสี่สี่สิบ อ่า ตีห้า จนถึงช่วงเวลาออกบวชก็ประมาณ อ่า ถ้าเป็นเวลาก็เวลากี่โมง เวลาไทย อ่า แล้วแต่สถานที่นะคะ แล้วแต่เขาเรียกว่าอะไร ก็คือแล้วแต่แต่ละพื้นที่ก็จะออกบวช อืม เวลาไม่ตรงกัน อือฮึ ตอนนี้รถติดไฟแดง
How's your uh, first day?
Second day.
<laughs> Second day?
I'm tired.
Uh,
That's why I bring food. I cannot eat too much.
you know, I after dinner I feel sleepy already.
Yes, same. ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปคลินิก
Sawadika. Hello, right?
Yes สวัสดีค่ะ
Sawadika.
Kumusta ka?
Kumusta ka
<laughs>
อันนี้เพื่อนที่ทำงานนะคะ เขาชื่อแมรี่ แมรี่เจน แมรี่ ก็ที่ทำงานก็จะเปลี่ยนเป็นเวลาสองเวลาก็คือเช้ากับดึกนะคะ ก็จะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึง อ่า ห้าโมงเย็น แล้วก็เวรดึกก็จะเปิดตั้งแต่ สองทุ่มจนถึงตีสองนะคะ จริงๆแล้วคนไข้ก็จะไม่ค่อยเยอะในช่วง first เอ่อ อาทิตย์แรกนะคะ แต่ก็เราก็ยังต้องเปิดลูกค้า ไอ้คนไข้จะมาจริงๆก็ประมาณสัก อืม second week นะคะ ที่จะแบบ busy หน่อย ก็ไม่มีอะไรมาก แค่อัปเดตสถานการณ์ ช่วงรอมฎอน แล้วก็ช่วงทำงานช่วงรอมฎอน เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะคะ ฝากกดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะ Mary say hi.
Say hi, I'm sleeping already.
<laughs> Mary, I still, we still did not start work. Don't sleep, please.
It's tiring, you know, my energy is finished with my kids already.
<laughs> Okay.
When you have kids, then you will know. And it's like I'm working working two shift.
Inshallah.
Morning is for the kids and evening in the work.
For the patient.
My God.
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ See you next video. บ๊ายบาย.